ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผม ลุงคมคนอุบลนะครับ ก็ได้มาพิกัดบันไทยเสรีคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับ ผมสิพามาเบิ่งฟาร์มการเลี้ยงหนูพุกนะครับ ของท่าน ผู้ซอยนะครับท่านผู้ซอย ผู้ซอยผู้ซอยหงทองนะครับสุทนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับเอากับคุณแม่สุข
ครับผม ผมผู้ซอย หงทองสุขทนไทยเสรี ตำบลเสกาอำเภอเซกาจังหวัดหนองคาย
ครับครับ ครับผู้ซอยครับเดี๋ยว
โอ้จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัด ครับครับว่าเป็นหยังเนาะครับซอยโอ้ตื่นเต้นไหมผู้ซอย
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ท่านผู้ซอยเนี่ยครับคุณแม่สุกนี่ผ้ายางเบิงนะครับยางเบิงว่า ไอ้ก็เป็นไปมาหรือว่าหนูนี่มาจากไหนจากไหนกันนะรวมถึงกันวิธีการเลี้ยงครับครับครับเชิญครับ ผู้ซอยครับก่อนเฮาจะสีเล็บมาเลี้ยงหนูนี่ก่อนสิเอาหนูมาลงนี่เฮาเฮ็ดอีหยังแหน่
ไอเตรียมบ่อก่อนละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันเนาะ
ครับผม
อันนี้บ่ครับใจท่อนี่บ่
ครับแม่นครับ
โอ้
อันดับแรกเราก็ต้องเอ่อวางระบบน้ำ
โอ้มีระบบน้ำพร้อม
ครับนี่ครับ
โอ้นี่ ซ้ำหมูตัวนี้เนาะหมูกับซ้ำหนูโอ้ระบบน้ำ
ครับผม
โอ้ใส่ระบบน้ำเอาต่อกอกมาเลย
ระ ระบบ ครับระบบน้ำแล้วก็
โอ้นี่ดินี่
ระบอกอาหาร
บอกใส่บอกหันที่ใส่ครับใส่นี่
อ่านครับ
เออบอกหันนะเบิ่งนั่นดิ
ครับนี่แหละเตรียม
มีระบบน้ำ
อันดับแรกครับ
เอาใส่บ่อนึงก็ได้
อืมนี่ก็บอกหันบ่ครับนี่
ครับผม
บอกอาหารค่ะ
เอากับปล่อยแต่ว่าอันท่อนี่เขาบ่ต้องบ่ต้องออกใส่กันเนาะเขาว่างไว้เนาะเอาไป
ครับ บ่ครับ
ค่ะ
ทิ้งซื้อตั้งซื้อเนาะ
ห้องเอาไว้ห้องขึ้นจักสอ้งสาม
โอ
ให้อากาศมันเข้า
เส้น ให้อากาศมันเข้า
ให้อากาศมันเข้าเออนี่ วันนี้
ซ้ำนี่แหละครับ
วันนี้ครับเอาหนูลงเลย
บ่ได้ ครับผม
โอ้บ่ยากกว่านี้นะครับเนาะ
ครับ
ลองมาเขาก็
ปูนขาว
โอ้ปุ่นขาวมาขายเสื้อเท่ากัน
ครับ
โอ
ปูน้ขาวกับเป็นได้ ไอ้แป้งไม้นะครับ แป้งแป้งหมา
กันมดกัน
โอ
กันมด้กัน
ครับครับครับ
เม่นกันยังได้ดี
โอ้ครับครับครับโอ้ ท่านท่านผู้ซอยครับหนูหนูเนี่ยมันจะใส่กับพันมันนะ
ไอ้มาแต่สกลเอ้ยมาแต่ไอ้ ไอ้ อุดร
โอ้เอาพอพันไปพันมาเลยบ่ครับ
ครับพอพันแม่พันมา
โอ้ครับครับ
ครับอำเภอบ้านดุง
เอาตัวใหญ่มาเลยเนาะ
ครับ เอาไว้พอพันแม่พันพร้อม
โอ้หลายตัวนี้ตัวนี้
พร้อมออก
โอ้
ครับ
อันนี้โอ้อันนี้ลูกมันบ่ครับนี่
ครับ
เออเอามาตอนแรกนี่จักตกจักโตครับผู้ซอย
ไอ้ผมเอามาสิบเอ็ดคู
โอ้ ว้าตัว อันอันนี้ลูกมันเนาะ โอ้ คนน่ะ เอ้ยผมบอกกล้าจับ ให้ผู้ซอยเอาลงไปซะมันดีมันดีนี้ เออยกไปยกไปป้าให้ลูกกับน้องไส้จับอะไรเอาหาน้องไส้จับใส่กล้องนู้นน่ะ โอ้ ตัว บุบอกไงมันหาโลกไปเลยตัวหนึ่งเอาพ่อแม่มาก่อนเนาะซอยเนาะ
ครับ
เอาเอาเอาครับครับเอา
ลูก
อันนี้หมายความว่ามันออกลูกแล้ว
ครับผม
ในซุ้มนี่เนาะ
ครับ
โอ้นี่ลูกมันนะ มันที่ประมาณตัวไหนอันตัวหนึ่งจะออกลูกประมาณจักตัว
ไอ้
สูงสุด
ถึงสิบครับ
ประมาณสิบปุ่นอ่ะ
ครับ
ว้าโอ้มันดกอยู่ตัวนี้
แปดถึงสิบโต
ครับครับไม่ตะหนูไม่ตะหนูมันมาครับนี่
ครับแม่นครับ
ปุ่นอ่ะ ว้าตัว โตโตโตคีบมึงโดซอย คีบเบิ่งสะดอกโอ้ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งมาเป็นตอนซ่อน เขาเอิ้นหนูหนูพุกไปดิ
หนูพุกยักษ์
หนูพุกยักษ์เนาะ
ปลูกยักษ์
เออโอ้ย
เออย่าน
เอาเอาเอาลงซะเอาลงซะไปเอาลง พอแล้วเอาลงซะ อ่าโตพี่น้องครับ ผมเบิ่งนี่มันมีจักทอทั้งเบิดนี่ประมาณ
สิบเอ็ดคูครับเอามาสิบเอ็ดคู
บ่บ่ทอมันนี่ไหม
ครับ
สิบเอ็ดทูโอ้สิบเอ็ดคู
ครับมีเอ็ดบอ
สิบเอ็ดบ่เบอร์นี่ก็มีตัวหนู
แต่หนู
ครับผม
ทายไปในหมูเพราะให้พี่น้องเขาเบิ่งในส่วนผู้ที่สนใจ
อันนี้ยังบ่ทันได้
อืม
ออกนม
เอ๊ะ นี่พวกนี้ก็มีตัวหนูหุ่นนะ
กำลังทยอยออกเรื่อยๆ
ครับผู้ซอยอาหารเนี่ยเขาเนี่ยหาอาหารยังบ่
อาหารนี่ก็พวกมันพวกไอ้มันแก้วหญ้า
เออเออ ผู้ใดเป็นผู้เบิ่งผู้ซอยบอกว่าไม่ถูกหรือว่าเปลี่ยนกันหรือว่าลูกเต้า
ไอ้ ไอ้ ผมเบิ่งผู้เดียวครับ
โอ้ต้องมีครบสมรู้เลยเนาะ
ครับ
อาหาร
อาหารหลักก็คือหัวอาหารหลัก
หัวอาหารหลักของหนูไม่ขายป่ะครับ
ของไอ้ของหมูน้อย
ของหมูน้อย
โอ้ใส่ของหมูน้อย
ครับผม
พี่ก็มีแต่หนูแต่พี่น้อง
ครับ
มานี่ผมจะถามระยะเวลาการเอามาเนี่ยเนาะพอพันธุ์พันธุ์เนาะตอนเนาะ
ครับผม
เอามาแล้วบัดนี้ประมาณจักเดือนมันจะออกลูกออกหยัง
ไอ้หนูที่ผมเอามาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่มันในอายุมันหนูไอ้เถิกหันสามเดือนหนูแม่สองเดือนครึ่ง
สิบเอ็ดคู่นี่ เอามาใช้กัน
พร้อมผสพร้อมผสม
ครับ เอามาเอามากะสิประมาณจักสามเดือนมันก็สิคลอด
โอ
ครั้บใช้เวลาบ่ดนขณะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมที่สิออก
สามเดือนก็คลอด หมูหนูนี่หนูพวกนี่มาอายุมันสามเดือน
ครับผม
แล้วเอามาผสมพันธุ์อีกประมาณสามเดือนก็คลอด
ครับ
ก็ออกลูก
เพราะว่าเพราะว่ามันสมกันแล้ว
ออกลูกประมาณสามแปดถึงสิบตัวเนาะ
ครับ แปดแปดถึงสิบ
เออมันเริ่มถามเรื่องราคาราคาพ่อแม่พันธุ์น้องว่าแบบตัวละเท่าไหร่
ไอ้
คู่เท่าไหร่
ผมเอามานี่คู่หนึ่งหกร้อย
คู่ละหกร้อย
ครับผม
ตอนนี้เขาเขาที่ขายแต่เพราะตัวมันตัวใหญ่ๆบ่จังขายได้
ไอ้กะสี่เดือน
จังขายได้
ฮอดแปดเดือนแล้วครับ
ตัวใหญ่เพียงน้อยจังขายได้เนาะ
ครับ อันนี้คือ คือสองเดือนครึ่ง
ขายบ่ทันได้นี่
ครับ กำลังขุนอยู่
โอ้ขายบ่ทันได้รุ่นนี้ สี่เดือนสี่เดือนนี่ซ้ำไหนบัดนี้บ่ซ้ำพ่อแม่หรอกเนาะ นี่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  เออขอไปถึงแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
อันนี้สองเดือน
นี่ อันนี้สองเดือนนะครับเนาะ
สองเดือนกว่า
ผมยังบ่ใช่
กำลังคุณ
ผมยัง เห็นบ่
เห็นเห็น
เห็นอยู่ดอกผมยังดอก
ครับสองเดือน
อันนี้สองเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าต้องขายต้องสี่เดือนสี่เดือนมันก็ซ้ำพ่อซ้ำแม่นพุ่นแหละมันบ่
ครับผม สี่เดือนนี่สิตกประมาณจักโลกว่าเกือบเกือบถึงสองโล
อืม บัดนี้เวลาเฮาขายเฮาขายเป็นกิโลบ่บัดนี้
ครับไข่กิโลกิโลละสองร้อยห้าสิบคันลบผล
โอ้กิโลสองร้อยห้าสิบ
ครับคันบ่ลบผลก็สองร้อย
สองร้อยตัวหนึ่งมันได้จักโลประมาณ
ตัวไอ้ขั้นเต็มที่อัน
ใหญ่สี่เดือนนี่
ครับ คือแปดเดือนนี่เต็มที่นี่เขา
จักโลเอาตัวหนึ่ง
ก็ประมาณจักสองโลไปไปครับ
สองโลโอ้เป็นตัวละห้าหกร้อยตัวหนึ่ง
ครับ
เนาะ ครับครับโอ้ธุรกิจดี
คือคือซุมนี่พอพันแม่พันนี่มันได้สักสองโลไป
ครับครับครับโอ้
สองโลครึ่ง
ครับครับคันคันพี่น้องสนใจนี่ ก็ให้มาเบิ่งนะครับเด้ออยู่อยู่วันไทยซีรีส์เนาะพิกัดไทยซีรีส์
ครับ
ตำบลเทกาอำเภอเซกานะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายนี่สิให้แม่บอกว่าเป็นผู้บอกว่าสมมุติว่าเพิ่นสนใจนี่
ครับ
เขาสิมาหาอยู่นี่แล้วก็มีมีเบอร์โทรบ่แม่เบอร์เท่าไหร่เบอร์เท่าไหร่เนาะ
มีอยู่ค่ะ
ให้แม่ท้องสุกพุ่นล่ะ
ศูนย์เก้าแปดหกห้าหนึ่ง
ศูนย์
เพราะว่ามันที่ห้องครับผม
ศูนย์เก้าแปด
จ้าหกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
เก้าสี่สองสาม
เก้าสี่สองสามเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะแม่ทองสุขค่ะ
ครับกับฝากพี่ฝากน้องครับมาเบิก มาเอาอยู่นี่นะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับคุณพ่อครับคุณซอย
อ่า